ครับก็มาดูคำสั่ง sub R1 R2 นะครับคำสั่ง sub เนี่ยก็คือ subtract เป็นการลบนะครับ เป็นการลบค่าใน R2 ออกจาก R1 ซึ่งผลลัพธ์ที่เราลบได้เนี่ยเราก็จะเก็บไว้ใน R1 นะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก่อนใช้คำสั่ง sub R1 R2 เนี่ย R1 ของเรามีค่าอยู่ 10 R2 ของเรามีค่าอยู่ 4 นะครับ พอหลังจากเราใช้คำสั่ง sub ปุ๊บ มันก็คือการ R1 ลบ R2 หรือก็คือ 10 ลบ 4 เท่ากับ 6 นะครับ ซึ่ง 6 เป็นผลลัพธ์ที่เราได้มาเนี่ย เราก็จะไปเก็บค่าไว้ใน R1 นะครับ ซึ่ง R1 ก็จะมีค่าเป็น 6 ส่วน R2 เนี่ยก็จะมีค่าเป็น 4 เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเรามาดูที่คำสั่ง mul นะครับคำสั่ง mul หรือก็คือ multiply นะครับ เป็นการคูณนะครับ เป็นการคูณค่าใน R1 ด้วยค่าใน R2 นะครับ จากนั้นก็เก็บผลลัพธ์ไว้ใน R1 เหมือนกันครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก่อนการใช้คำสั่งเนี่ย R1 ของเรามีค่าอยู่ 10 R2 ของเรามีค่าอยู่ 4 พอหลังจากใช้คำสั่งปุ๊บ mul R1 R2 นะครับนั่นก็คือการที่ R1 คูณกับ R2 นั่นเองหรือก็คือ 10 คูณ 4 จะได้ 40 เป็นผลลัพธ์ของเรา และผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ย เราจะเก็บไว้ใน R1 เหมือนกันครับ R1 ของเราก็จะเป็น 40 ส่วน R2 มีค่าเท่าเดิมเป็น 4 นะครับ มาต่อกันที่คำสั่ง div R1 R2 ก็คือ divide นั่นเอง หรือการหารนะครับ การหารค่าใน R1 ด้วย R2 นั่นเอง ซึ่งการจัดเก็บค่าเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ ISA ของโปรเซสเซอร์นั้นๆนะครับ ก็คือยกตัวอย่างนะครับ เราจะสามารถเก็บผลหารไว้ใน R1 และเก็บเศษไว้ใน R2 ได้นะครับ หรือว่าเราจะเก็บแค่ผลหารเท่านั้นไว้ใน R1 ก็ได้ หรือว่าเราอาจจะกำหนด register เฉพาะที่เอาไว้เก็บค่านะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือก่อนใช้คำสั่งเนี่ย R1 ของเรามีค่าอยู่ 10 ส่วน R2 เนี่ยมีค่าอยู่ 3 ซึ่งหลังจากใช้คำสั่ง div R1 R2 ครับหรือก็คือ div นั่นเอง ก็จะเป็นการที่ R1 หาร R2 นั่นเองครับ ก็คือ 10 หาร 3 ซึ่งจะได้ 3 เป็นผลหาร แล้วก็เศษเนี่ยก็จะได้ 1 ซึ่งเราก็จะเก็บผลหารเนี่ยไว้ใน R1 นะครับ R1 ก็จะมีค่าเป็น 3 แล้วเศษ 1 ของเราเนี่ยเราจะเก็บไว้ใน R2 R2 ของเราก็จะมีค่าเป็น 1 นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ